เสียงลมพัดหวิวผ่านกุฏิเก่าแก่ที่วัด ส้ม แมวไทยขนส้มสลับขาวที่นอนขดตัวมาตลอดชีวิต จู่ๆก็ลืมตาขึ้นอย่างฉับพลัน ร่างโปร่งแสงสีเข้มกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้แท่นบูชาที่มีพระเครื่องโบราณวางอยู่ ส้มไม่ใช่แมวธรรมดา มันคือผู้พิทักษ์ที่หลับไหลมานาน เงาลี้ลับนั้นพุ่งเข้าใส่ทันที แต่ส้มก็ว่องไวเกินคาด มันกระโดดขึ้นลอยตัวกลางอากาศ ร่างกายเปล่งแสงสีทองเจิดจ้า พลังงานอันน่าเกรงขามแผ่ออกมา ตาสีเขียวของส้ม ฉายแววอำนาจที่ยากจะเชื่อ ดวงตาที่เคยดูเซื่องซึม กลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น สายตาที่เคยเหม่อลอย ตอนนี้จับจ้องไปยังเงาแห่งความมืด ส้มคำรามเสียงก้อง ปลดปล่อยพลังศักดิ์สิทธิ์เข้าปะทะกับเงาเหล่านั้นอย่างดุเดือด แสงสว่างค่อยๆ กลืนกินความมืด สัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของอาณาเขตศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านที่แอบมองอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ถึงกับอ้าปากค้าง ร่างของส้มที่ลอยเด่นท่ามกลางแสงสว่าง ไม่ใช่แค่แมววัดอีกต่อไป มันคือเทพผู้พิทักษ์ที่ปรากฏกายมาปกป้องวัดและชาวบ้านอย่างแท้จริง